ครับผม มื้อนี้มาเก็บเห็ดนะครับ อยู่โคกภูเม็งนะครับ โอ้ มีแต่เห็ด มันพร้อมสิออกครับ เห็ด เห็ดระโงก มีคนได้ไปหลายอยู่นะครับ พร้อมสิออก ลางลางดอกก็ออกแล้วครับ ออกแล้วเฒ่าแล้ว ดอกใหญ่ดอกน้อยนะครับ ดอกก็แห้ง ดอกก็แห้ง มีหมามานำตัวหนึ่งครับ ดอกน้อยดอกใหญ่ปะปนกันไป ตั้งเพิ่นว่ามีพอได้เก็บอยู่พู้นนะ ไปย่างเบิ่งพี่น้อง ย่างเบิ่งสิมีอีกบ่อยู่นี่ โอ้ หม้องนี้ได้ ได้สองดอกเนาะ บ่มีแนวเคลียร์ สองดอก มีแต่ดอกงามๆครับผม เดี๋ยวสิมารีวิวคลิปต่อไปนะครับ โอ้หมาก็เด้หมาก็ดื้อ โอ้ ไกลครับ หลังจากย่างมาไกลเติบ ไกลอีหลีครับ ดอกละโลพะนะ ดอกหนึ่งได้โลหนึ่งบ่แม่นครับ ย่างกิโลหนึ่งได้ดอกหนึ่ง พ้ออีกแล้ว เห็ดระโงก มีอีกบ่ อ้าวหมาลงก่อนเมื่อยอีกดอกหนึ่ง แต่เก่ามันมีหมู่เดะมีอีกบ่น้อ ทั้งร้อนทั้งแดดครับ ดอกนี้งามพอดี